สวัสดีครับมื้อนี้เสียนบักขาวสิพามาเบิ่งเพิ่น เฮ็ดไม้กวาด ทางมะพร้าวครับ ว่าเพิ่นเฮ็ดแบบใดในลักษณะ ที่ว่าเพิ่นเฮ็ดให้มันแน่น
ถ้าผู้ใดสนใจมาก็จะอยู่ตรงนะ
นี่ผู้เฒ่าครับ อายุเหยียบ เจ็ดสิบเท่าไหร่แล้ว
เจ็ดสิบเอ็ดนี่แหละ
เจ็ดสิบเอ็ดปีครับเพราะว่าอยู่บ้านเอาลูกเอาหลานแล้วก็เราก็เฮ็ดฟอยส่งเพิ่นขายได้เป็นรายได้ครับ นี่ นี่คือเหล็กตัวที่เพิ่น ใส่ใส่นี่ครับเพิ่นเฮ็ดให้เบิ่งครับ <coughs> แล้วเราเฮ็ดให้เบิ่งครับ นี่นะครับ นี่ครับ นี่ครับ งัดเข้าตรงนี้ นี่ครับ วิวัฒนาการในบ่ได้บ่ได้ใส่อัน แต่ก่อนน่ะใส่มือมัดครับ แต่ว่าเดี๋ยวนี้เพิ่นเฮ็ดแบบให้มันแน่นหนาถาวร นี่รัดตัวนี้ไว้ บ้านนี้เพิ่นเฮ็ดเบิดบ้านครับ นี่มาให้เบิ่ง จ๋าๆเลยครับว่าเพิ่นหนีบจังได นะครับ
ได้ไม่ซื้อทั่วไปก็มาซื้อจากของตาไป
อืมทรง ทรงทรงหลายแม่นบ่อยู่แม่นบ่ตา
หึหลาย
ทรงหลายอยู่แม่นบ่
หลาย
ทรงทรงเพิ่นนี่ไม้กวาดเนี่ยทรงอันละเท่าไหร่เนี่ย
อันละ ก้านละสิบแปดบาท
อ
ส่ง
ื มทรงกันละสิบแปดบาทนึงครับ
ถ้าเป็นมัดสิบ อ่าสิบก้านต่อมัดหนึ่งเขาเรียก ส่งร้อยแปดสิบนะ
อืม โอ้สิบโอ้ บ่แม่นเป็นโหลวะเถาะ
มอ
อ๋อนี่ครับผู้เฒ่าครับ
ด้าม
บ่อยู่ว่างนะครับผู้เฒ่านี่ เพิ่นเฮ็ดตลอดครับนะครับ เดี๋ยวนี้พอเพิ่นเป็นก็สิเอา เอา นี่เอาอัน เลื่อยตัดเหล็กครับตัดออกให้มันเสมอกัน อืม โอ้นี่ครับแล้วแล้วแต่ว่าก็ยัง ยังทาสีเป็นบ่บัดเนี่ย
เออถ้าคือ
นี่ครับนี่นี่ตัวนี่ตัวมัดตัวนี้เพิ่น ซื้อเป็นม้วนม้วนละร้อยกว่าบาทครับเดี๋ยวผมจะเบิ่ง นี่ครับเป็นม้วน
มันแน่ตัก
นี่ครับ เป็นม้วนแบบนี้ครับเพิ่นฉีกออกฉีกออกนะครับ นี่ครับ ได้ไว้ครับเนี่ย อืมเฮ็ดเป็นโฮงคล้ายๆกับตำสาบครับแต่ว่า ไม้กวาดทางมะพร้าว บ่อยู่ว่างนะครับชาวอีสานเพิ่นบ่ใครอยู่ว่างนะครับเพราะว่าเพิ่นมี งานทำเรื่อยๆ นี่ครับที่เฮ็ด อันนี้ยังบ่ได้แล้วมาละตา
บ่
อันต้องเอายังไม่เฮ็ดอีกวะนะ
ตัด ตัดให้มันสั้น นั่น
อ๋อ
ตัดมันเป็นยัง
อ๋อซุ้ม ซุ้มที่มัน ยาวๆสิเพิ่นตัดให้มันเสมอกันครับเนี่ย นี่ครับตัดให้มันเสมอกันแล้วก็เอาแล้วก็เอาสีทามันบ่
แม่น
นี่ครับสีมัน
เรามาเบิ่งอย่างเรามา
นี่ครับสีทา
ทายอย่าง
นี่ครับสีทา เอาโมแมน นี่เอาสีทาอยู่ใส่บ่เนี่ย สีทาบ่มี โอ้เนี่ยครับนี่ที่ที่เลี้ยวๆ นี่ครับที่เลี้ยวๆเนี่ยเพิ่นเอาสีทาอันสี สีอันนั้นน่ะเนาะโอ
สีแรงโพดสีแรงโพด
้ บ่ซั่นก็ใส่อัน เอ่ออันนั้นก็ที่ลาดยางอ่ะแม่นบ่
ยังมาต่อย
เออยางมาต่อยก็ได้ครับเนี่ยใส่ยางมาต่อยก็ได้ครับคันมียางมาต่อย นี่ครับนี่ครับวิธีทำโอ้ง่ายๆครับแต่ว่าหากอะเฮ็ดยากเติบอยู่เพราะว่าอืม
ยาก สิแล้ว
ตัวที่ได้แต่ละอันอันละสิบแปดบาทครับเนี่ย ถึงไม้ไผ่พร้อมเรียบร้อยพร้อมสับเรียบร้อยเนี่ยสิบแปดบาท นี่ครับพอซื้อ ผู้เฒ่าอยู่บ้านแต่ก่อนน่ะเพิ่นสานไซสานกระตาเดี๋ยวนี้เพิ่นเฮ็ด ไม้กวาด ขายครับ เอาไปส่งน้ำบ่ไหนครับตา
หือเขาจะมารับเอง
โอ้เนี่ยว่าบ่ได้บ่ได้ยากไปขายเลยครับเนี่ยเขาสิมารับเอาเลย บ่ต้องยากไปย่างขาย ผู้เฮ็ดอ่ะ อัน ทางมะพร้าวนี่ ซื้อเพิ่นโลจังไดนะ
โลละเดี๋ยวนี้โลละยี่สิบห้าบาท
อืมตะกี้โลละถึงๆนึงเลยละสิบกว่าบาท
ตะกี้มันก็ถือแล้วแต่สมัยตะกี้
อืม
แต่ที่แรกตาเริ่มเฮ็ดห้าบาทซะเนี่ย
โอ้เริ่มเพชรห้าบาทครับเดี๋ยวนี้ขึ้นมา
เดี๋ยวนี้มัน มันมัน
ยี่สิบห้าบาทโอ้สี่ห้าเท่าตัวเลย
แต่สมัยไหนแล้วมันได้ห้าปีหกปีแล้ว
อืม
โอ้ไม่ได้
อืม
สิบกว่าปีแล้ว
สิบ
อย่าว่าหาปี
แต่เฮ็ดมานี่มัน มัน สามสิบปีก็ได้นะ
โอ้เฮ็ดมาถึงสามสิบปีครับนี่นี่อาชีพเสริมนะครับบ่แม่นอาชีพหลักอาชีพหลักคือทำไรทำนาครับเรามีนามีหยังแต่ว่านี่คือเราอยู่บ้านซื่อๆเราก็เฮ็ดเป็นอาชีพเสริมเราก็ได้
แต่เฮ็ดมานี่
พอได้อยู่ได้กินนะครับ นี่ครับ แต่ก่อนเนี่ยเพิ่นบ่ได้เฮ็ดแบบนี้เพิ่นมัดเอาซื่อๆมันเลยนั่นเดี๋ยวนี้เพิ่นวิวัฒนาการเพิ่นใส่ ลวดใส่สลิงครับหัดเข้า นี่ครับนี่วิธีทำ แล้วแล้วครับนะ นี่ครับ นะ นี่
เดี๋ยวนี้
นี่ครับเพิ่นที่หัดมาไว้ตัวนี้ครับ
ฮอดบ่มีแล้ว
แล้วบัดนี้ตัวนี้ที่เป็นตัว ตัวขอมันครับไปแล้วยามนั้นเพิ่นสิหัดมาจั่งซี้แล้วเพิ่นสิเอาตัวนั้นไปเกาะกับ ไปเกาะใส่ตัว เดือยตัวที่เป็นเหล็กอยู่ฝั่งนั้นพุ่น นะครับ เดี๋ยวจะเบิ่งชัดๆอีกครั้งหนึ่งครับว่าเดือยที่ไปเกาะใส่เนี่ย นะครับสองตายายเพิ่นเฮ็ดซอยกันดีๆนะครับเนี่ยเห็นบ่นะ นะครับเป็นอาชีพเสริมอีก ในด้านหนึ่ง บ่พอขายบ่เนี่ยตา
หืม
ซ้ำนี่บ่พอขายกันบ่
เฮ้ยบ่แล้ว
นั่นเห็นครับบ่พอขายเลยครับ
เขามา มาเอาเป็น ร้อยกว่ามัดอ่ะ
นี่
ร้อย ไม่ฮัดสองร้อยพุ่นแล้วตัวยาวอีกพร้อม
โอ้ สองร้อย โอ้หมื่นกว่าบาทสอง เกือบสามหมื่นนะครับแปดสองสิบหกสามหมื่นหก นี่ครับนี่ นี่ครับเพิ่นเพิ่นเพิ่นเอาเดือยเกาะตัวนี้ครับนี่ครับ
บ่ทันเลย บ่ทันโทรบอกเขาสิเด้คันโทรบอกเขามันนั่นแล้ว
อื มนี่ครับต้องขั้นแล้วแล้วต้องโทรบอกกัน
ว่าเฮ็ดบ่เฮ็ดบ่ทันเขาก็เลยบ่โทร้
โอ
ผู้เขาออนไลน์นะคนบึงกาฬนะครับ
โอ้ทั้งบึงกาฬมันเตะ
อืม
ทางไกลมารับเอาครับ
เขาเอาบ้าน ฮะมีแล้วโทรบอกเด้อซั่นเลยบ่โทรบอก
อืม นะครับนี่แต่ นี่ย้ายเราตัดให้มันเสมอกันครับเนี่ย นี่ย้ายเราตัด
โอ้ยท่าน
ย้ายเราตัด ผู้ลางคนก็มักสั้นผู้ลางคนก็มักยาวบ่ต้องตัดมันบ่ยาย
ผู้ยาวยาวก็มีตั้งหาก
งานต่างหากเลย
โอ
ยาวต่างหาก
้ ยาวก็มีตั้งหาก
พูดมันมันยาวอยู่
ด้ามยาวอยู่ข้างนอก
บ่บ่แม่นด้ามยาวปลายมันแหม
โอ้
เออผู้มักตัดก็มีผู้บ่มักตัดก็มีแม่นบ่
เออ
เออ
อืมนี่ครับผู้มักตัดก็มีผู้บ่มักตัดก็มีครับ อันนี้ตัดเป็นที่เรียบร้อยแล้วครับ
สุมมัน
นี่ครับพร้อมที่ที่
เทศบาลเขายาวๆล่ะเขาตรวจปูนืน้ำปูนน้ำ
อ ม เออแม่นแม่นนั่นครับ
ถ้า ได้ช่วงดีไหมอันนี้ล่ะ
อื
มันสั้น
มเสร็จ
เขาไปตรวจได้ไหมน้ำบ้านนอกบ้านนา
อืมครับเสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วครับ นี่ครับ นี่ครับ รายได้เดือนหนึ่งบ่แม่นน้อยๆอะครับของตายายอะ ผมก็ขอจบคลิปลงเพียงแค่นี้นะครับผู้ใดมักผู้ใดชอบกดติดตามมาเลยครับผมเซียนปากขาวสวัสดีครับผม